วันนี้มาพบกับผมหลวงหมูเด็กหัวรั้วกันนะครับ วันนี้หลวงอีแหลงถึงเรื่องวัวคู่หรอยคู่มันที่ชนกันต่อเช้าที่หยีในว่าพันพรือกันมั่ง ต่อเช้าถึงจะไม่ใช่คู่โล แต่หลวงว่าน่าแลไม่แพ้กันเลย แหลงว่าดีพบดี เก่งพบเก่งเลย กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว หลวงก็มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม เล่นสดได้ ถึงก็มีไอ้บังมีไอ้ข้าม แทงกินสองข้างบายๆ เติ้นกดปังกันที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ แล้วมาฟังประวัติคร่าวๆ สั้นๆ ของวัวทั้งสองตัวได้เลยนะครับ ตัวที่เติ้นเห็นด้านซ้ายชื่อว่าแดงควายใจเด็ด หรือว่าเลือดศิลปิน ตัวนี้ชนมาแล้วสามสี่หนไม่เคยแพ้ ล่าสุดก็ชนะมังคุดที่หยีในที่นี้ วันนั้นก็แหลงว่าติดตาเซียนไปหลายคนเลย เลือดศิลปินตัวนี้ชนประเภทแข็งแรงเลยครับ ประเภทว่าเดินอัดเดินมัดเดินจุกดี ประเภทว่าขึ้นไปทุบ ขึ้นไปข่ม ขึ้นไปแขวน ขึ้นไปใส่ปางดี มีตั้งหัวให้เพื่อนข่มแล้วหวิดมาแต่ล่างดี ลอยมาแต่ล่างน่ากลัว ต่อข้างหนักมากๆ ข้างหนักสุดๆ แหลงว่าต่อทีมันสะดส้มนาวเลย หัวตรงก็มีปลายยอดเติม แหลงว่าไม่ธรรมดาเลยครับผมตัวนี้ หลวงฝากอีกสักนิดหล่าว กาตอนนี้เปิดให้ใส่ล่วงหน้าแล้ว สำหรับคู่นี้มีที่นี่ที่เดียว แหลงว่าเปิดมาเบียดๆ สุดๆ ใครที่มีตัวชอบกาใส่มาเลย หลวงรับไม่อั้น 9 บาท 20 บาท กาใส่กันได้ จิ้มกันได้ ใส่มาเท่าไรหลวงรับหมด เล่นสดได้ บังได้ ข้ามได้ และกาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว ในกลุ่มของหลวงก็มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม เติ้นกดปังกันที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ มาอยู่กับหลวงรับรองบายใจแน่นอน กาส่วนตัวที่เติ้นเห็นด้านขวามือนี้ชื่อว่าโหนดยอดเด็ดเพชรอนาคิน หรือว่าจิมมี่ ตัวนี้ชนมาแล้วสองสามหนไม่เคยแพ้ ล่าสุดก็ไปชนะไอ้มึนมาแต่บางกล่ำ วันนั้นก็โชว์ฟอร์มไว้ดีสุดๆ จิมมี่ตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ ไม่แขบ เป็นตัวที่ว่ารอจังหวะสองดี ละเอียดไม่เล่าๆ ประเภทว่าตั้งเขาดี ทิ่มหน้าใช้ปลายยอดดี แหลงว่าทิ่มเจ็บทิ่มแม่นเลยครับ เดินจี้ไปกับปลายเขาดีมากๆ พาหัวดี ขึ้นไปข่ม ขึ้นไปแขวนดี ชอบตั้งคอให้เพื่อนพาแล้วเหวี่ยงข้างดี ต่อข้างก็หนัก ชนไปคิดไป แหลงว่าครบเครื่องเลยครับผมตัวนี้ ที่หลวงแหลงมาทั้งสองตัว เติ้นรักหรือว่าเติ้นชอบตัวไหนกันมั่ง ลองว่ากันมาทีครับ เดี๋ยวหลวงไปอ่านของทุกคนเลย กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว เล่นสดได้ ถึงก็มีไอ้บังมีไอ้ข้าม เติ้นกดปังกันที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ หวัดดีครับผม